สวัสดีค่ะ ทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด วันนี้ก็คือ อัปเดตโมเมนต์ของไบรท์วิน และอัปเดตรูปภาพเพิ่มเติมจากงานมีตของญี่ปุ่นค่ะ ค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยค่ะ ค่ะทุกคนช่วงนี้อาจจะดูเงียบๆไปสักหน่อยนะคะ เพราะน้องๆกำลังยุ่งอยู่กับการถ่ายทำ เอฟ โฟร์ ค่ะทุกคน และอีกอย่างช่วงนี้พี่ชมก็กำลังเครียดและลุ้นว่าตัวเองจะติดเชื้อโควิดไหม เพราะพี่ชมได้ใกล้ชิดกับเพื่อนและแฟนของเขาที่ติดเชื้อกันทั้งคู่เลย คือพี่ชมได้ติดรถเพื่อนกลับบ้านหลังจากขายของเสร็จค่ะทุกคนคือวันที่ติดรถเพื่อนกลับบ้านยังไม่รู้เลยนะคะว่าเขาทั้งคู่ติดเชื้อกัน ก็ใส่แมสกันนะคะ พี่ชมไม่ได้ถอดแมสเลย และกลับมาถึงห้องพี่ชมก็ฉีดแอลกอฮอล์ที่ตัวเองแบบทั้งตัวเลยและฉีดของทั้งหมดที่ถือติดมือกลับมาด้วยก่อนจะเข้าห้องพักค่ะทุกคน แต่ยังไงก็ยังอดที่จะกังวลไม่ได้อยู่ดี ค่ะ พอช่วงสายๆของวันรุ่งขึ้นเพื่อนก็ได้ทักมาบอกให้กักตัวเพราะผลตรวจของเขาทั้งคู่เป็นบวกหมดเลย พี่ชมก็เลยเริ่มกักตัวตั้งแต่วันที่ได้รับแจ้งค่ะทุกคนคืออาการของพี่ชมยังปกติดีอยู่นะคะ ยังไม่มีอาการอะไรเลย มีแค่ปวดหัวบ้าง คือปกติเวลาที่นอนน้อยหรือเครียดพี่ชมก็จะปวดหัวบ่อยอยู่แล้ว เลยไม่รู้ว่าอาการปวดหัวมาจากอะไรกันแน่ ค่ะ และส่วนอาการของแฟนของเพื่อนเขาก็มีไอ มีเจ็บคอ มีท้องเสียด้วยค่ะทุกคน และส่วนเพื่อนของพี่ชมเองเขาก็มีไข้ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด องศา คือไข้มันก็ขึ้นขึ้นลงลง แต่ตอนนี้เพื่อนกับแฟนเขาอยู่ในมือหมอแล้วค่ะทุกคนแต่ตัวพี่ชมเองยังกักตัวอยู่ที่ห้องรอดูอาการแล้วจะทำการตรวจหาเชื้อในวันที่
Okay.
สิบห้า เดี๋ยวผลออกมาเป็นยังไงพี่ชมจะแจ้งผลผ่าน ไอ จี นะคะทุกคน ค่ะ คือเครียดกันมาเยอะละ เดี๋ยวเรามาขยี้โมเมนต์ของน้องทั้งคู่ เพื่อคลายเครียดกันดีกว่าค่ะ คือเมื่อวันก่อนน้องทั้งคู่ได้เอาไอศครีมเวลาโต้ไปอวยพรวันเกิดพี่หนุ่ม สไตลิสต์ที่น้องทั้งคู่ได้ร่วมงานด้วยบ่อยๆนั่นแหละค่ะทุกคน คือยังไงอะน้องทั้งคู่ไปในฐานะอะไรกันหรอคือไปอวยพรวันเกิดผู้ใหญ่ด้วยกัน ใส่เสื้อ Astro Band ของพี่ไปด้วยกัน และของที่เอาไป Happy Birthday พี่เขาก็คือไอศครีมแบรนด์ของเจ้าคนน้องนั่นเอง คือไปอวยพรในนามของคู่รักนักธุรกิจที่กำลังร่วมกันสร้างเนื้อสร้างตัวงี้เหรอ คือใส่เสื้อ Astro เพื่อไปมอบเวลาโต้อะไรงี้ ตายตายตาย มองเผินๆก็เหมือนคู่รักไปแจกการ์ดงานแต่งเหมือนกันเนาะทุกคนเนาะ ค่ะ พอพี่หนุ่มเขาอัพรูปอัพคลิปที่น้องทั้งคู่ไปอวยพรวันเกิดลงที่ ไอ จี ของเขาแล้ว ก็มีแฟนคลับคนหนึ่งไปคอมเมนต์ถามพี่หนุ่มว่า ถ้าไบรท์วินแต่งงาน ฉันหวังว่าคุณจะเตรียมชุดแต่งงานให้ทั้งคู่ได้ แล้วพี่หนุ่มก็มาตอบคอมเมนต์ของเขาว่า Let me ask them คือเหมือนพี่หนุ่มจะพูดประมาณว่าให้ฉันถามพวกเขาเลยไหม โอ้ยตายตายตาย พี่หนุ่มไม่ได้พูดแย้งอะไรเลย แถมยังถามแฟนคลับคนนั้นกลับอีกว่าให้ฉันถามพวกเขาเลยไหม ตายตาย ตายแล้วตายอีกค่ะทุกคน คือถ้าพี่หนุ่มไม่รู้ถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่ พี่หนุ่มจะพูดคำนี้เหรอคะ คือถ้าพี่หนุ่มพูดแบบนี้ก็หมายความว่ายังไงพวกเขาก็จะต้องมีงานนี้เกิดขึ้นอยู่แล้ว คือเหมือนพี่หนุ่มจะบอกว่าให้ฉันถามพวกเขาให้เลยไหมล่ะ ว่าจะให้ฉันเตรียมชุดงานแต่งให้ในวันแต่งงานหรือเปล่างี้เหรอ โอ้ยชัดเจนมาก คือผู้ใหญ่ไม่แย้งไม่ปฏิเสธใดๆ แต่จะถามให้อีกต่างหาก มันมีอะไรที่ต้องสงสัยอีกเหรอคะคุณขาว่าทั้งคู่เป็นอะไรกัน แบบนี้ไม่ต้องสงสัยแล้วล่ะค่ะ ทำงานร่วมกันไปไหนมาไหนด้วยกัน ขนาดบอกว่าแบรนด์ไอติมเป็นของเจ้าคนน้อง แต่เหมือนคนพี่จะกระตือรือร้นช่วยน้องโปรโมทมาก จนดูมีพิรุธอะทุกคน คือโปรโมทจนเหมือนเป็นแบรนด์ของตัวเองเลยทีเดียว คือขนาดมามอบไอศครีมเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้พี่หนุ่ม ยังเหมือนมาในนามเจ้าของธุรกิจร่วมกันเลยอะทุกคน มันยิ่งทำให้พี่ชมมั่นใจเพิ่มขึ้นไปอีกว่าเจ้าคนพี่ต้องมีส่วนร่วมในแบรนด์ไอศครีมนี้แน่ๆ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแหละค่ะทุกคน เพราะมองยังไงยังไงก็เหมือนแบรนด์คู่รักชัดๆ ว่าไหมคะ ค่ะ แล้วทุกคนดูการแต่งตัวของเจ้าคนน้องสิคะ เหมือนใส่ทั้งเสื้อทั้งกางเกงมาจากบ้านเจ้าคนพี่เลยอะ แสดงว่าเขาไปค้างด้วยกันมาแน่ๆ เพราะตอนนี้คนพี่พักอยู่ที่โรงแรม เพื่อรอให้บ้านแต่งเสร็จก่อนค่อยย้ายเข้าไปอยู่ แล้วได้ข่าวว่าโรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่เจ้าคนน้องไปพักบ่อยๆซะด้วยสิคะทุกคน งั้นแสดงว่าคนที่แนะนำโรงแรมนี้ให้กับเจ้าคนพี่ก็ต้องเป็นเจ้าคนน้องแน่ๆ แล้วถ้าคนน้องแนะนำให้พี่ แล้วก็ยิ่งเป็นโรงแรมที่ตัวเองชอบพักอยู่แล้วด้วยเนี่ย ก็มีความเป็นไปได้สูงที่เจ้าคนน้องจะไปพักเป็นเพื่อนเจ้าคนพี่ จริงไหมคะทุกคน โอ้ยอยู่ด้วยกันทุกช่วงชีวิตจริงๆ ตั้งแต่พี่อยู่คอนโดเก่าจนมาถึงคอนโดใหม่ จนถึงซื้อบ้านและจนถึงย้ายมาพักที่โรงแรมเพื่อรอบ้านเสร็จอีกต่างหาก อีกหน่อยพอพี่ย้ายเข้าบ้านใหม่ คนแรกที่จะได้ไปนอนค้างก็คงไม่พ้นเป็นเจ้าคนน้องแน่ๆ อยู่ด้วยกันทุกช่วงชีวิตแบบนี้ นี่มันคู่ชีวิตชัดๆ เดินทางร่วมกันมาร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกัน และร่วมสร้างสิ่งต่างๆมาด้วยกัน ต่อไปเขาจะต้องสร้างอนาคตร่วมกันแน่ๆค่ะทุกคน โอ้ยแค่คิดก็ฟินไปยันชาติหน้าแล้วล่ะคะคุณขา ค่ะ วันต่อมาพี่หนุ่มก็ได้อัพรูปนี้ลงที่ ไอ จี ด้วยค่ะทุกคน พร้อมกับอัพคลิปนี้ลงด้วยค่ะ คือในคลิปพี่หนุ่มกำลังจะแต่งตัวให้กับน้องไบรท์ แต่พี่หนุ่มเกิดเดินสะดุดค่ะทุกคน แล้วพอสะดุดพี่เขาก็เซไปหาน้อง แล้วน้องก็รีบคว้ารับตัวพี่เขาไว้ทันที โอ้ยแสนดีจริงๆครับลูก คือน้องน่ารักกับทุกๆคนที่อยู่รอบตัวจริงๆค่ะ ค่ะ และวันนี้ทางเพจทีวีอาซาฮีไทยเขาก็ได้อัพคลิปนี้ลงที่ ไอ จี ของเขาเพิ่มเติมด้วยค่ะทุกคน โอ้ยน่ารักมาก ค่ะ แล้วเขาก็ได้อัพรูปพวกนี้ลงที่ ไอ จี กับทวิตของเขาด้วยนะคะ อ๋อ นี่สินะที่น้องๆใส่นวมเพื่อเล่นเกมกันในงานมิตรวันนั้น คือเป็นการใส่นวมที่ดูตะมุตะมิน่ารักมาก คือพอเห็นรูปนี้แล้วนึกถึงที่เขาเล่าว่า พอใส่นวมเสร็จแล้วน้องทั้งคู่ก็แกล้งหยอกแกล้งชกท้องกันเล่นๆเลยเนาะทุกคนเนาะ คงเป็นภาพที่น่ารักและทำให้เราเขินหนักมากแน่ๆ คือทั้งคู่พอใส่ชุดนี้แล้วยิ่งดูดีอะทุกคน คือคนอะไรใส่ชุดไหนก็ดูดีดู perfect ไปหมด แล้วทุกคนดูตอนที่น้องทั้งคู่ใส่ชุดนี้แล้วคุกเข่าลงนั่งสิคะ แล้วทุกคนดูท่านั่งนะคะ คือพอทั้งคู่นั่งแบบนี้ปุ๊บ โพเปลี่ยนทันทีเลยจ้า อีกคนก็นั่งได้สง่าผ่าเผยดูแมนๆ ส่วนอีกคนก็นั่งแบบเรียบร้อยกระมิดกระเมียน เหมือนเป็นฝ่ายหญิงไปอีก แถมชื่อข้างหลังก็คือไบรท์วิน แต่ทั้งคู่นั่งสลับกันค่ะทุกคน น้องวินนั่งตรงชื่อเจ้าคนพี่ ส่วนคนพี่ก็นั่งตรงชื่อเจ้าคนน้อง โอ้ยที่เจ้าคนน้องนั่งตรงชื่อคนพี่หมายถึงพี่ไบรท์เป็นของผม ส่วนเจ้าคนพี่ที่นั่งตรงชื่อคนน้องหมายถึงน้องวินก็เป็นของผมเหมือนกันอะไรงี้หรือเปล่า หรือจะบอกเป็นในๆว่าโพจริงๆที่ทุกคนเข้าใจว่าเป็นไบรท์วิน แต่จริงๆแล้วเป็นวินไบรท์หรือเปล่านะ ค่ะทุกคน และรูปที่ทั้งคู่นั่งคุกเข่าเนี่ยมองดีๆมันคล้ายๆกับการแต่งงานแบบญี่ปุ่นเลยนะคะ ที่ฝ่ายหญิงและฝ่ายชายเขาจะนั่งคุกเข่าแบบนี้เลย แต่เขาใส่ชุดแต่งงานแบบญี่ปุ่นกัน คือท่านั่งการวางไม้วางมือเหมือนกันเป๊ะ โอ้ยตายตายตาย นี่ตั้งใจให้เหมือนหรือมันบังเอิญกันแน่เอาดีๆ ถ้ามันบังเอิญเหมือนเนี่ยคือไม่ธรรมดาแล้วนะ นั้นแสดงว่านี่คือชะตาฟ้าลิขิตชัดๆ แต่ถ้าตั้งใจให้เหมือนคือคนคิดคอนเซปต์มีตครั้งนี้ เขาต้องรู้อะไรมาแน่ๆ เขาถึงได้จัดท่าทางให้ทั้งคู่นั่งเหมือนคู่แต่งงานขนาดนี้ว่าไหมคะทุกคน ค่ะ แล้วรูปที่ทางเพจเขาปล่อยออกมายังมีตอนที่น้องทั้งคู่ร้องเพลงเดี่ยวๆด้วยนะคะ คือทั้งชุดทั้งเวทีทั้งแสงสีคือเลิศคืออลังการมากๆ เห็นแบบนี้แล้วอยากมีโอกาสได้ดูมั่งเนาะทุกคนเนาะ คงจะฟินน่าดู คือไม่ว่าจะเป็นงานมีตครั้งนี้หรือครั้งไหนๆที่ผ่านมาของน้องทั้งคู่ มันคงจะเป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่ดีและสวยงาม ที่น้องทั้งคู่จะจดจำไม่มีวันลืมแน่ๆ
Okay.
เพราะนอกจากมันจะเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับน้องๆแล้ว มันยังเป็นการที่น้องๆได้สื่อสารอารมณ์ และความรู้สึกเพื่อส่งไปยังแฟนๆที่อยู่ต่างแดนอีกด้วย ถึงแม้จะยังไม่ได้เจอกันแบบตัวเป็นๆ แต่เชื่อเถอะค่ะ ว่ามันคือความสุขที่ทั้งน้องและทั้งแฟนคลับจะจดจำและตราตรึงอยู่ในความทรงจำไม่รู้ลืมอย่างแน่นอน ค่ะ และวันนี้ก็มีแฟนคลับเขาบอกว่า วันที่น้องไบรท์ไปถ่ายโฆษณาของ True ห้าจี กับ ไอโฟน สิบสาม น้องนั่งรถไปกับเจ้าคนน้องด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวนะ มันเป็นงานเดี่ยวของเจ้าคนพี่ไม่ใช่เหรอ แล้วเจ้าคนน้องไปด้วยทำไมอ่ะ คือไปเฝ้าพี่ถ่ายงานแล้วรอกลับบ้านพร้อมกันงั้นเหรอ หรือว่าพอคนพี่เสร็จงานแล้วทั้งคู่จะมีงานด้วยกันต่อเลยไปด้วยกันเลย แต่ถ้ามีงานด้วยกันต่อเดี๋ยวเจ้าคนน้องค่อยตามมาทีหลังก็ได้นี่นา ทำไมจะต้องมาเสียเวลานั่งรอจนกว่าพี่จะถ่ายงานเสร็จด้วยล่ะคะทุกคน เพราะรถก็ต่างคนต่างมีไม่จำเป็นต้องใช้รถคันเดียวกันก็ได้เนาะทุกคนเนาะ โอ้ยพี่น้องที่ไหนเขาจะไปนั่งรอกันคะทุกคน คือไปนั่งรอนั่งเฝ้าแบบนี้เนี่ยมีแค่แฟนกันเท่านั้นล่ะคะคุณขาตายตายตายโป๊ะในโป๊ะในโป๊ะในโป๊ะเลยล่ะค่ะ ค่ะ และคืนนี้น้องไบรท์ก็ได้อัพรูปนี้ลงที่ IG พร้อมกับแคปชั่นว่านอนน้อย โอ้ยหนูลูก สงสัยงานจะเยอะจริงๆ มีการบ่นลง IG ลอยๆด้วยว่าช่วงนี้ได้นอนน้อย สงสัยน้องคงเหนื่อยและต้องการพักผ่อนจริงๆแหละค่ะทุกคน ค่ะ พอน้องอัพรูปลงทั้งคุณแม่ของน้อง ทั้งพี่อีท แล้วก็ทั้งเจ้าคนน้องก็มากดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วพี่อีทก็มาคอมเมนต์ด้วยว่ารีบนอนเลยนะ โอ้ยแม่อีทบอกให้ลูกชายรีบนอน คือยังไงคะแม่ แม่กลัวลูกชายจะมัวแต่หยอกแฟนจนไม่ยอมรีบนอน แล้วมาบ่นว่านอนน้อยเหรอคะแม่ขา แต่เอาจริงๆน้องคงนอนน้อยจริงๆแหละค่ะ เพราะช่วงนี้น้องๆงานเยอะมาก เยอะจนไม่ค่อยมีเวลาอัพสื่อโซเชียลกันสักเท่าไหร่เลย คือที่มาอัพส่วนมากก็จะเป็นงานของลูกค้าทั้งนั้น เออหนูลูกยังไงพวกแม่ๆก็ขอเป็นกำลังใจให้กับหนูทั้งคู่ ให้พวกหนูมีพลังในการทำงานทุกอย่างที่เข้ามานะครับ เจ้าแฝดของแม่ เหนื่อยเมื่อไหร่ก็แวะมารับพลังใจจากตรงนี้ได้เสมอเลยนะครับคนเก่ง ค่ะ วันนี้พี่ชมก็ขอมาอัปเดตโมเมนต์ของน้องทั้งคู่ให้ทุกคนได้ฟังกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าพรุ่งนี้พี่ชมตรวจแล้วผลออกมาเป็นบวกสงสัยจะต้องอดขยี้โมเมนต์ของน้องๆไปพักใหญ่แน่ๆเลยค่ะทุกคน เพราะถ้าติดจริงก็คงต้องไปรักษาตัวกว่าจะกลับมาก็คงต้องใช้เวลาหลายวันเหมือนกัน คือถ้าติดจริงพี่ชมคงอดได้ดูคั่นกูเดอะมูฟวี่แน่ๆ โอ้ยแค่คิดก็เศร้ารอแล้วล่ะค่ะทุกคน ค่ะ แต่ตอนนี้ก็ได้แต่ภาวนาให้ผลออกมาเป็นลบแล้วกันนะคะ เราจะได้อยู่หวีดไปด้วยกันแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ ค่ะ ไว้เราค่อยมาขยี้มาอัปเดตโมเมนต์กันต่อในคลิปหน้านะคะ งั้นวันนี้พี่ชมต้องขอตัวไปพักก่อนค่ะ รู้สึกปวดหัวขึ้นมาอีกแล้วล่ะค่ะทุกคน งั้นสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ